That pitch. Now we add that cross.
นี่ค่ะบอก daddy มากินข้าวค่ะ
Mom, Mom.
ทำเบคอนให้
Just a little bit from.
daddy ค่ะออก
I know. You may be starting to lose that breath. Now we add that cross right here.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน
Hi.
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำอาหารเช้าให้
อืม
daddy นะคะ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ อ่า เดี๋ยวทำเบคอนค่ะ
เอาไปกัน
โอ้ย ไม้ตีแมงวันค่ะ ไม่เอาเก็บก่อน
I want air. Mm. But just bacon. See that one?
อ่า
That one. Here.
อ่าระวัง
Oh, it's cool.
เอาใช้ยัง
I already did.
สวัสดีแล้วค่ะนั้นน่ะเร็ว
It's making.
อือฮึ
Cookie.
Cooking
No, it's cookie.
คุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้ค่ะ เบคอน
<laughs> Cookie.
เบคอนค่ะ
Bacon ค่ะ
กินหรือเปล่าเบคอนนะคะ
อือฮะ
บอกยายกินกินเบคอนไหมคะ ถามยายกินเบคอนไหมคะ
กินเบคอนค่ะ
ยาย
จ้ากินเบคอนค่ะ
กินเบคอนไหมคะ ต้องฝึกพูดภาษาไทยนะ เดี๋ยวยายฟังไม่ออกค่ะ โอเค โอเคป่ะ โอเคค่ะ
Air.
นี่ค่ะ เบคอนดูเบคอนค่ะทำเบคอนให้
Just a little bit from.
daddy ค่ะ ออกกำลังเมื่อกี้นี้นะคะกินกัน
Just, I'm just cooling it down a little.
พุงออกมากมาย สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะเบคอน
No, it's popping.
เบคอนใส่ไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่เบคอน เบเกิลค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็
Popping.
เบคอนเดี๋ยวทำไข่ใส่ให้ daddy ค่ะ อาหารเช้าของ daddy
Oh, jeez, it's popping.
บอก อาหารเช้าของ daddy ค่ะ
It's popping. อันเช้ากินกันที่ค่ะ
อาหารเช้า
อาหารเช้าค่ะ
ของ daddy ค่ะ
ก็เดินเช้าของจานตีค่ะ
ของ daddy ค่ะ
ขึ้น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  This is what this is for.
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบ
Yeah. Oi!
โอ้ย
I'll pull down these. Okay, I'm taking this one.
เอามาดู ชอบแค่ไหนเบคอนอ่ะ ชอบมากเลยโห กินดีๆอ่ะ
Keep on cracking. I want to have a bagel too, but just one day, and it's not a, um, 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 um,
อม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 
not, not hot,
นะฮะ
cold, just plain, plain cold, so it's easy.
เนี่ย กินเบเกิลน้องถูกใจกินเบเกิลค่ะของ
Can be cold.
daddy ค่ะ
Wait. Oh.
ของ daddy มากินข้าวค่ะ ของ daddy ค่ะ
This is mine.
น้องของ daddy ค่ะ
<laughs> Wait, why does he like egg? Oh.
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน
Oh.
หยิบเบคอนวาง เสร็จแล้วค่ะ daddy ค่ะบอก daddy มากินข้าวค่ะ
Dad, it's in Thai. Listen. Please subscribe the video. ขอบคุณค่ะ.